สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยคลิปนี้ทั้งช่องเฮาจะพามาตาม สูตรหวยและวันเด็ดๆนะคะสูตรหวยฮานอยของเซียนวาปีปทุมในงวดวันศุกร์ที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่เด้อค่ะเด้อ เลขของพ่อเฮางวดที่ผ่านมานะคะเมื่อวานนี้ วันพฤหัสที่พ่อเฮาจัดให้เน้นให้มาโตเน้นเต็มๆเลยนะคะคุณผู้ชมเลขห้าน้อยของพ่อเฮาเข้าตั้งแต่น้อยแรกเลยนะคะน้อยพิเศษเลขที่ออกคือ เจ็ดสี่นะคะคุณผู้ชมเลขเจ็ดสี่โตเน้น ของพ่อเฮามาเต็มๆเลยนะคะพ่อเฮาเน้นให้หาชุดหาหางเจ็ดสี่ตัวนี้ ปังรัวๆเลยนะคะคุณผู้ชมรอบแรกก็ปังแล้วนะคะ พ่อมาหอดน้อย วี ไอ พี นะคะคุณผู้ชมเลขของพ่อเฮามาเข้าจังๆอีกคือเก่าเนาะค่ะ ออกโตกลับคือสี่เจ็ดนะคะคุณผู้ชมปังรัวๆอีกแล้วเนาะค่ะสำหรับเลขห้าน้อยของเซียนว่าปีเฮานะคะคุณผู้ชมผู้ใดได้โชคได้มานอยากแบ่งปันเงินโชคเงินลาภให้พ่อเฮาด้วยเลี้ยงหลานกะ เม่นเข้ามาได้เลยเด้อค่ะคุณผู้ชมเด้อติดต่อ ผ่านเบอร์ที่ให้ขึ้นหน้าจอนะคะถามหมายเลขบัญชีของพ่อเฮาได้เลยนะคะพ่อเฮาเพิ่นกะ บ่มีหยังให้นะคะเพิ่นว่ามีให้ได้คือแนวทางนะคะ งวดนี้นะคะสำหรับคนที่ได้โชคได้มานไปแล้วหรือพอท่านใดนะคะกะลุ้นแนวทางกับพ่อเฮาต่อเลยนะคะสำหรับสูตรหวยห้าน้อยนะคะ งวดนี้พ่อเฮาก็จัดชุดเต็มให้คือเก่านะคะโตเน้นเพิ่นก็เน้นให้หาชุดหาหางคือเก่านะคะสำหรับโตที่พ่อเฮาเน้นให้นะคะจะได้เป็นตัวใดแบบใดก็เชิญไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อทองดีให้พ่อเฮาเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
เออหวัดดีไหมล่ะ
ได้เวลาเลิกดีแล้วนะคะพ่อตามสูตรหวยเรวันฝากเฟ้นช่องเฮานะพ่อ คลิปนี้จะเป็นของหวยฮานอยงวดวันศุกร์นะพ่อเมื่อคืนนี้ปล่อยหวยลาวพัฒนาไปแล้วนะคะและเลขฮานอยของพ่อเฮาเมื่อวานนี้กับแตกจังๆนะพ่อแต่เข้าตัวเน้นเนาะ ผู้ใดได้โชคได้มานอยากแบ่งปันเงินโชคเงินลาภให้พ่อเฮาได้เลี้ยงหลานกะ ติดต่อได้เลยเด้อค่ะเด้อเพราะว่าหมายเลขบัญชีได้ออกช่องไปแล้วนะพ่อ กะ เขียนไว้เลยนะคะแต่ว่าถ้าผู้ใดได้น้อยก็บ่เป็นหยังนะพ่อเนาะตามสมควรเนาะค่ะเพราะว่าพอท่องดีเฮาเพิ่นก็ใจดีอยู่แล้วนะคะแบ่งปันโชคลาภให้หมู่นำคือกันนะคะ
แม่น
สิ่งเดียวที่พ่อให้ได้ก็คือแนวทางเนาะพ่อเนาะ ค่ะ
เออก็คือนั่นล่ะ
งวดนี้ เลขห้าน้อยของงวดวันศุกร์พอเฮาบอกว่าสิเอาจังๆคือเก่าเนาะค่ะได้เป็นตัวใดแน่เนาะค่ะพ่องวดนี้
เอาเด้อลูกเด้อวิ่งงานงวดวิ่งเจ็ดวิ่งเจ็ดกับแปดเด้อ
ค่ะ งวดนี้มีเจ็ดกับแปดค่ะพ่อ
เออ
บัดนี้จับคู่พ่อ
จับคู่เด้อนี่สองเจ็ดสองเก้า
จับคู่มี สองเจ็ด สองเก้าค่ะพ่อ
หกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งค่ะพ่อ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดค่ะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดค่ะพ่อ
แปดสองแปดสาม
แปดสอง แปดสามค่ะพ่อ
เก้าหนึ่งเก้าแปด
เก้าหนึ่งแล้วก็เก้าแปดค่ะพ่อ
เออเอาเลขเอาเลขสามตัวน้ำนะลูกเด้อเลขสามตัวสี่สี่สุด
อ่า เดี๋ยวนะ ค่ะค่ะ ค่ะแป๊บหนึ่งพ่องวดนี้ก็ให้สิบชุดสิบหางคือเก่าเนาะเดี๋ยวหนูขอทวนตัวเลขของพ่อแป๊บหนึ่งเด้อให้มัน
เออเอา
ว่า
เอา
แมนบอเนาะค่ะงวดนี้เลขวิ่งเลขแลนเซียนวาปีปทุมเฮางวดหวยลาวพัฒนาวันศุกร์ให้วิ่งเจ็ดกับแปดแล้วก็จับคู่ได้สิบชุดสิบหางมีสองเจ็ดสองเก้าหกเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดแปดสองแปดสามเก้าหนึ่งแล้วก็เก้าแปดถูกต้องป่ะพ่อ
เออเออถือลูกถือ
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อาชี ลูกขีดไว้หาหางคือเก่า
ค่ะเน้นห้าชุดห้าหางนะพ่อนะ อ่าค่ะเน้นตัวใดเนี่ยค่ะพ่อ
เออ นิ่นสองสองเจ็ดสองเก้า
เดี๋ยวนะพ่อเราเน้นไปที่สองเจ็ด สองเก้าค่ะ
เออบัดนี้เจ็ดแปด
แล้วก็เจ็ดแปดค่ะพ่อ
แปดสองแปดสาม
แปดสองแล้วก็แปดสามแล้วค่ะ
เออหาสุดลูก
อ่า ห้าชุดห้าหางเหมือนเดิมนะคะพอเขาเน้นให้หน่อยๆคือเก่าเนาะค่ะผู้ใดทุนหน่อยก็จัดเฉพาะตัวเน้นนะพ่อเนาะพอเขาฟันให้แล้วเนาะ
อืมเลขแต่ส่วนมาก
ค่ะ
ห้าน้อยบ่ค่อยได้กลับหรอกออกคือออกตรงๆนั่นละ
ค่ะ พอเฮาฟันไปที่ตัวตรงเนาะค่ะถ้าผู้ใดมีทุนกลับก็คือเป็นตัวกันเนาะพ่อเนาะ
เออตัวกลับไปนะซื้อไว้ตัววนมากันตรงๆกับซื้อตัวละยี่สิบบาทตัวกลับก็กลับไปตัวละสิบบาทนั่นนะลูก
ค่ะ โอเคพ่อแล้วก็เลขสามตัวพ่อ
เลขสามตัวมีสี่ชุดก็คือ หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ดค่ะพ่อ
เออ เจ็ดสองเก้า
เจ็ดสองเก้าค่ะพ่อ
เจ็ดแปดสาม
เจ็ดแปดสามค่ะ
หนึ่งแปดสอง
แล้วก็หนึ่งแปดสองค่ะพ่อ
เออนั่นละละ
สะสี่ชุดสี่หางเนาะค่ะงวดนี้ พ่อเน้นให้ตัวใดเนาะเลขสามตัว
นั่นละลูก เลขสามตัวนี่ให้ไป หนึ่งสองเจ็ด
เดี๋ยวนะพ่อเน้นไปที่หนึ่งสองเจ็ดค่ะพ่อ
เออแล้วก็เจ็ดสองเก้า
แล้วก็เจ็ดสองเก้าค่ะ
เออนั่นละสุนัขกันไว้
ค่ะ
มันมีสิทธิ์หมด
ทุกตัวเลขก็มีเขาได้หลุดได้ทุกชุดทุกหางเนาะพ่อเนาะแต่ว่าตัวที่พ่อเฮามักอีหลีก็แค่สองชุดสองหางเนาะพ่อสำหรับเลขสามตัวเนาะพ่อเนาะ
เออ
ค่ะงวดนี้มั่นใจคือเก่าเนาะพ่อ
มันใจคือเก่าลูก
ค่ะก็พิจารณาเอาเนาะค่ะถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบตัวเลขก็พ่อเฮาก็ไปจัดซื้อจัดหาได้เลยนะคะสำหรับสูตรหวยห้าน้อยของพ่อท่องดีเฮาเนาะค่ะออกกับช่องแพรพารวย ได้อาทิตย์นึงกับปังรัวๆเลยนะพ่อเนาะปังอีหลีนะคะดวงเข้ากันอีหลีงวดนี้ก็ขอให้แฟนช่องเฮาได้โชคได้มานกับพ่อคือเก่าค่ะพ่อขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่แบ่งปันในช่องแพรพารวยพ่อขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะละ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินแล้วนะคะเสียงที่เซียนวาปีเฮาพ่อทองดีเพิ่น confirm ให้ในงวดนี้นะคะ สำหรับสูตรเลขห้าน้อยพอเฮานะคะเมื่อวานนี้ก็แตกจังๆสองรอบเลยนะคะที่พอเฮาจัดให้น้อยตรงๆเลยนะคะเป็นตัวเน้นเลขที่ออกนะคะรอบ แรกก็ออกเจ็ดสี่นะคะน้อย วี ไอ พี ก็ออกมาออกสี่เจ็ดนะคะช่วงปังอีหลีนะคะ เข้าตัวเน้นจังๆพอเฮาบอกว่า เลขที่พอเฮาจัดให้นะคะตรงๆเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อถ้าพอที่พอเฮาฟันให้นะคะบ่ต้องกลับเนาะค่ะถ้ากลับคือเป็นตัวกันเนาะค่ะท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะ พอเฮาจัดให้กะสิบชุดสิบหางสำหรับสูตรเต็มเนาะค่ะแต่ว่าตัวเน้นพอเฮาตัวเน้นพอเฮาเน้นให้ห้าชุดหาหางนะคะขออภัยเนาะค่ะ ห้าชุดหาหางในที่นี้นะคะเป็นตัวเน้นที่พอเฮามักหลายคัดออกมาให้แล้วเนาะค่ะ เลขชุดเต็มพอเฮาจัดให้ สิบชุดก็มีสองเจ็ดนะคะสองเก้าหกเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดแปดสองแปดสามเก้าหนึ่งแล้วก็เก้าแปดนะคะพอเฮาเน้นให้มีสองเจ็ดสองเก้าเจ็ดแปดแปดสองแล้วก็แปดสามห้าชุดหาหางเน้นๆนะคะคุณผู้ชมสำหรับเลขสามตัวพอเฮาจัดให้คัดให้สี่ชุดสี่หางคือหนึ่งสองเจ็ด เจ็ดสองเก้าหนึ่งแปดสองแล้วก็เจ็ดแปดสามนะคะพอเฮาเน้นให้สองชุดสองหางเน้นๆคือหนึ่งสองเจ็ดกับเจ็ดสองเก้านะคะคุณผู้ชมนี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของพอท่องดีเมืองวาปีปทุมเนาะค่ะเซียนวาปีเฮา ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็จัดได้เลยนะคะสำหรับหวยฮานอยของพ่อเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ทั้ง ช่องก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆเฮงๆปังๆกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ